ของบ่าวโชคมือครึ่งครับก็จะได้แบบนี้ครับเนี่ย ก็แบบนี้ก็พร้อมปลูกนะครับพี่น้อง ครับตัดตัดแล้วก็ค่อยๆดึงออกครับดึงออกทีละหน่อย
เป็นระยะไหมลูก
นั่นแหละ มาดึงช่วยกันเออนะครับ ดื้อกับบ่ยากหรอกครับปลูกยากกว่าครับ ปลูกเขียวนี่ก็ได้ทั้งกินทั้งขายครับ ก็บ่พอรวยหรอกครับแต่ว่ามัน ได้กินครับผม ได้กินแน่ได้ขายแน่ไปสั่นละ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีจ้า
ครับเมื่อนี้โอปอมาดูแลสวนผักครับ ก็จะเป็นผักหวานครับ ก็มาล้อมตะข่ายครับล้อมสะเล่น ตอนนี้ครับโอปอตอกนี่ครับ ตอกลัก ครับเสาเขียวก็เตรียมล้อมผาครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
<laughs>
โอปอแล้วไป
แล้วแล้วจ้า
อืมแล้วแล้วครับ ครับกับบ่ยากครับในการปลูกผักหวานกับอันดับแรกก็ขอให้มีโฮมเนาะ ครับก็คือบ่าวโชคบอกแหละครับ เฮ็ดโฮมให้ อ่าตั้งโตได้นะครับ เฮ็ดโฮมให้ตั้งโตได้ก่อนพี่น้อง ครับมองนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับพี่พี่น้องนะครับ มาปลูกหอมแบงไต้หวันนะครับ ก็จะมีวิธีปลูกแบบใดนะครับให้ งอกติดทุกต้นทุกหัวนะครับ ประมาณนั้น เอาเวลานั่งลง แล้วหรอบอก
แล้วแล้วจ้า
ครับโอปอก็ ดูแลผักหวานเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ครับพี่น้องเดี๋ยว ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ครับการอันดับแรกก็ เฮามีพันธุ์หัวหอมนะครับ แต่อยากให้ติดแบบนี้นะครับ พี่น้องนี่ครับ นี่ครับงอกทุกอันครับ นี่ครับงอกเบิด นี่ครับงอกเบิดเลยครับบ่มีพลาด จากหัวเลยนะครับ ก็ให้พี่น้องเนี่ยครับ ตัดออกประมาณนี้ครับเนี่ย ตัดปลายออกประมาณส่วนหนึ่งนะครับหนึ่งในสี่ตัดออกส่วนหนึ่งครับ อันนี้ครับพี่น้อง แล้วก็เอาผ้าซุบน้ำนะครับแล้วก็นี่ครับปกไว้แบบนี้ละ นะครับ ห่อไว้ประมาณมือหนึ่งหรือสองมือครับก็เฮากับมาเบิ่งเอานะครับ ของบ่าวโชคมือครึ่งครับก็จะได้แบบนี้ครับเนี่ย ก็แบบนี้ก็พร้อมปลูกนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวว่างให้โอปอ ให้ราด ตามที่พ่อว่างไว้เลย เอา เอาเลย ปลูกเลย ครับ ครับปลูกไว้กินเองครับพี่น้อง อันใดพ่อ เฮาปลูกได้ก็ปลูกครับ บ่ต้องซื้อ อันนี้ครับปลูกทีเลยครับพี่น้องเวลาปลูกเลยเอาที่ เอาที่ที่ ที่กว่าเก่า ครับภาชนะเฮาก็ได้เบิดครับ บ่ว่าจะเป็นล้อรถเก่า กะละมังนะครับได้เบิดครับ กระถาง ปลูกได้เบิดครับ สำหรับหอมแบง ครับกลับมาเบิ่งครับว่าจะเป็นจังไดครับในการปลูก จะได้กินบ่ นี่ครับเกิดทุกต้นแล้วครับเนี่ย งอกทุกต้นเลย ต้องตัดปลายครับผมตัดปลายแล้วก็เสียน้ำไว้ครับ นี่ครับตัดปลายแล้วก็ห่อผ้าไว้ครับห่อผ้าไว้ประมาณ มือหนึ่งหรือสองมือครับประมาณนี้แหละ ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ปลูกแบบง่ายๆพี่น้องปลูกแบบกินเองครับ ตามจริงก็ ตัดปลายแล้วก็เอามันลงเลยก็ได้ครับแต่ว่าอาจจะมีหัวที่ บ่งอกนะครับ แต่แต่เฮ็ดคือบ่าวโชคนี่คือ อันไหนบ่งอกเขาก็บ่ต้องเอามาปลูกนะครับ แต่ว่าเฮ็ดวิธีนี้งอกเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด่างหมดเลย อ่ารด ล้างมือพอดี รด เอานั่งลง อืม ครับฝีมือโอปอครับเนี่ยอันนี้คือยกให้ฝีมือโอปอเลยในการปลูก เอาอีกบัวนึงละอีกบัวนึงพอดี อีกหนึ่งบัว ครับรอรถบาโศกมีหลายครับก็เดี๋ยวจะ ตัดแล้วก็มาปลูกใหม่ ภาชนะก็ได้หลายอย่างครับบ่ว่าจะเป็นถังเก่ากะละมังเก่ากะละมังแตก ล้อรถได้เบิดครับ ในการปลูกนะครับ นี่ครับพริกปลูกไว้สองต้น สำหรับพริกกับปลูกไว้สองต้นครับครับ ทุกๆอย่างครับพี่น้องพืชผักสวนครัวเฮา อันใดที่ปลูกได้นะครับประหยัดค่าใช้จ่ายได้ครับพริกนี่บ่ได้ซื้อจักหน่อยเลยครับ บ่ค่อยได้ซื้อเลยครับพริกเพราะว่า ปลูกไว้สองสามต้นก็ได้กินแล้วนะครับ อันนี้ครับพี่น้องสำหรับพริก อันนี้ครับพริก พริกนี่ก็ปลูกไว้ต้นสองต้นก็มีให้กินตลอดครับ อันนี้ครับพี่น้อง ครับส่วนแตงก็กำลังลื้อครับนี่ครับลื้อ ลื้อจะแล้วแล้วครับ ลื้อออกเตรียมปลูกใหม่ครับ เอาเวลาแล้วไปละ
ได้แล้วจ้า
โอ้เก่งเก่งอ่านี่ครับพี่น้อง ครับกระถาเบิ้งนะครับ ผลงานโอปอจะเป็นยังไงครับ การยกให้เพื่อนเป็นคนปลูกเลยนะครับ พี่น้อง อ่าครับผมในคลิปนี้บ่าวโชคโอปอสาวเขียวขอบคุณพี่พี่น้องครับขอบคุณคร
ขอบัคุณจ้า
บ ครับขอบคุณหลายๆครับสาวเขียว
จ้า
ขอบคุณพี่น้องนะครับ ครับเดี๋ยวบ่าวโชคอาจจะลือครับผมก็ไว้พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลือครับ ถ้าเฮาใจเย็นครับ ในการเฮามีตะไคร่ก็จะใช้ได้หลายรุ่นครับ ครับตัดตัดแล้วก็ค่อยๆดึงออกครับ ดึงออกทีละหน่อย
เป็นระยะไหมลูก
ของอันอาปลูกกันสามปีแล้วของอะไรค่านี่แหละ ปีนาได้กินไรต้น
เออได้แล้วต้นหนึ่ง
มาดึงช่วยกัน เออ นี่ครับ ลื้อกับบ่ยากหรอกครับ ปลูกยากกว่าครับ ปลูกเขียวนี่ครับได้ทั้งกินทั้งขายครับ ก็บ่พอรวยหรอกครับ แต่ว่ามัน ได้กินครับผม ได้กินแน่ได้ขายแน่ไปสั่นละ เป็นวิธี วิธีง่ายๆครับ อยู่บ้านเฮาเฮาก็ต้องจังซี่แหละครับ ปลูกผักกินปลูกผักขายถ้ามันเหลือหลายเนาะ ครับตะไคร้ก็ใส่ได้อีกครับ ก็เดี๋ยวตรงมา โรยปูนขาวครับ โรยปูนขาว โรยปูนขาวแล้วก็ ใส่ปุ๋ยไหมครับแล้วก็มีรดน้ำพวกกันเชื้อรานะครับ กันเชื้อราที่ว่ามีรากเน่าโคนเน่าอย่างสี่นะครับเพราะว่า บ่ได้ลื้อตัวนี้ออกนะครับก็จะปลูกซ้ำเลยครับแต่ว่าก็จะมีการ ฆ่าเชื้อในดินพร้อมนะครับประมาณ ก็น่าจะได้ผลคือเก่าแหละครับพี่น้อง
นี่แล้วเหรอจ้าพี่น้อง ย่างดอยเดียวพญาโชคเฮ็ดอยู่เนี่ย เพิ่นว่าเพิ่นสิปลูกไม้เพิ่นสิปลูกพันธุ์หยังบ่แตงหอมติพญาโชค
คือสิบ่แม่นพันธุ์ดูไบหรอก
<laughs> เพิ่นว่าพันธุ์หอมใบเตยว่าซั่นว่า
เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับสิหาพันธุ์ดกๆมาปลูกครับพี่น้อง
ดูใบก็แซ่บคือกันล่ะ
พันธุ์ดูไบก็ดีอยู่ พันธุ์ดูไบนี่คือบ่แม่นหยังหรอกครับมันใบมันหลาย บ่ค่อยมีหน่วยครับ อันนี้ครับพี่น้องเฮ็ดไปครับ ใกล้ๆบ้านเฮา เฮ็ดพอได้กินได้ขายนี่ละ เฮ็ดพอได้กิน แกงกินง่ายครับ เอาไปผัดใส่ไข่ก็ได้หรือว่าผัดเขาแล้วก็ เอาไปฝานกินกับข้าวผัดก็แซ่บครับเอาไปตำแตงก็ได้ครับผู้ใดมักเนาะ ครับได้หลายเมนูครับ ครับน้อยๆเนี่ย แซ่บ
พ่อใหญ่โชคพ่อใหญ่โชคถนัดซิม
ใครอยู่บ่ไปซิมเห็ดฟางพี่น้อง ไปทายเห็ดฟางว่าจะเกรงใจว่าจะซิมแล้ว
ยังอีกสองหน่วยพ่อใหญ่โชคเด็ดซิมอ่ะนั่นเด้
มันบอก
แม่น
แซ่บๆพี่น้อง
เอาไว้ซ้ำนี่แหละจ้าพี่น้อง
ครับขอบคุณครับ